สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ FC เมิดสุขุสุคนเนาะ บ่ว่าสิเป็นฝั่งลาวหรือฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะ สาวนุกก็ขอกราบสบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวนุกคือเก่าเนาะ ที่ช่องสาวนุกสาวลาวพี่น้อง มื้อนี้สาวนุกก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปขนข้าวเนาะพี่น้อง แหละอยู่นาโคกพู้นแหละเนาะ ไปเบิ่งไปชมกันเลยพี่น้อง น้ำคือไหลพี่น้อง ว้า น้ำไหลพี่น้อง โอ้ จะว่ามีปลาขึ้นจ้ะ น้ำไหล สาวนุกสิพาขึ้นขนข้าวเนาะ ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย จักว่าฝนสิตกก็บ่จักแหละ สาวนุกสิกู้ขึ้นให้เบิดเนาะ ข้าวเกี่ยวเมื่อวานนี่แหละพี่น้อง เพราะว่าย่านพายุเข้าเนาะ สาวนุกก็ย่าน ถ้ามันห้ำมาแล้วสิบ่กุ้มเนาะพี่น้อง แหละ ไปมัดข้าวนำสาวนุกแหละเนาะพี่น้อง ตามเคยชีวิตประจำวันเนาะพี่น้อง ยามไฮ่ยามนาก็แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย ก็เกี่ยวข้าวมัดข้าวไปซะแล้ว เวียกแต่ละมื้อก็ได้ ตอนนี้สาวนุกก็ฮอดนาโคกเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะพี่น้อง สาวนุกก็สิมามัดข้าวบาดนี้พี่น้องเด้ ย่านฝนตกแล้ว อุบขึ้นซะ มันยังแห้งปานใด พ่ออีพ่อเพิ่นมัดข้าวผู้เดียวพี่น้อง สาวนุกก็เลยมัดซอย ย่านฝนตกหำเนาะพี่น้อง ตกสั่นแท้ หลายไฮ่อยู่พี่น้อง พู้นเนาะ แถวน่ะพู้นแหละพู้น มื้อนี้สาวนุกสิมัดลงให้มันเบิดเนาะพี่น้อง ย่านฝนตกเนาะ ย่านพายุเข้าอะไรพี่น้อง เบิดแล้ว ย่านฝนตกนะพี่น้องเอ้ย สาวนุกก็ฟ้าวมัดเนาะ ตอนนี้สาวนุกมัดเข้ากันแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง พู้น ตั้งแต่ไฮ่ลุ่มพู้นเลยพี่น้อง ขึ้นมาพี้ พี้เนาะ พี้ เทิงพี้ สาวนุกก็สิมาเอาโฮมกันพี่น้องบัดนี้ ขนใส่กันเนาะพี่น้อง เพราะว่าถ้ารถน้องชายมาเนาะพี่น้อง เอามากองบ่อนเดียวกัน มันจั่งเอาง่ายพี่น้อง เวลารถไถมาแล้วจับขึ้นรถเนาะ เพราะว่าน้องชายของสาวนุกเพิ่นขับเอารถไถ ขนเข้าสามคนพี่น้องมื้อนี้ สามเอื้อยน้อง อันนั้นก็สิเป็นน้องไผ่ของสาวนุกปู๊นอยู่ไกลๆ พู้นเลยพี่น้อง ท่งนี้แล้วยังท่งหนึ่งบัดนี้ ฮางนกพี่น้อง จะฮางนกหยังอันนี้เนาะ งามๆ พี่น้อง สาวนุกเห็นมันตกลงเนาะ สิเอามาค้างไว้นี่พี่น้อง งามเลยฮางนก ตอนนี้ก็ขนข้าวขึ้นรถแล้วเนาะพี่น้อง ก็สิเป็นทางสะแล้วหั่นแหละ อันนี้ก็สิเป็นน้องชายของสาวนุก เพิ่นเมี้ยนข้าวพี่น้อง ก็สิแก่ลงนาลุ่มพู้นแหละพี่น้อง ใส่ถังสะแล้วเนาะ มันก็ขนเบิดแล้วพี่น้องแถวนะ ก็สิเมือเถียงพู้นแหละบาดนี้พี่น้องเอ้ย กะข้าวก็เต็มรถพี่น้องพู้น เต็มรถเนาะ เอาพะตังห่อไว้ สาวนุกก็สิเมือเถียงพู้นแหละพี่น้องบาดนี้ ทางก็บ่ค่อยดีปานใดเนาะ โอ้โห สิตกรถเลย ตกมาแปลง ทางคือขี้ลาดจะทำ ค่อยๆ ค่อยๆ
กำลังขับเลย
ทาง โอ้ย ทางบ่ได้แปลงก็เอารถโคมมา
นี่ให้เป็นตาปีนเลย
ทางบ่ได้แปลง
เข้าไหลออกหมดเลย
กินที่ไหน มันไปคาอยู่ไสสะดังเติม
ๆ อันแหละ
บ่
คันน่ะ มันเลี้ยวบ่มิดบัดนี้
เออ
กบสิลุกปานน่ะเด้ หมุนมันล้ม
สิบ่คาอีกบ่ ไปอีกรอบ
บ่คาดอก แปลง
เพื่อสิฮอดเถียงพุ้น เถียงกับพี่น้องพุ้นเนาะ เพื่อสิฮอดเถียงก็ไกลเติบนะพี่น้อง พาเบิ่งทางรถไถ <laughs> สนุกพาขับรถไถบาดนี้พี่น้อง สิลงค่อยเด้อบาดนี้หนทางพี่น้อง ทางลงห้วยแล้วบาดนี้ ค่อยได้หำ ลงค่อย ไถหนักแล้วแหละพังเบื้องนี้เนาะพี่น้อง ก็เหลือแต่พังเบื้องหน้าอย่างเดียวบาดนี้ จังแก่ยากอีกบาดนี้ ทางมันก็บ่ค่อยดีปานใดเนาะ ทางก็ลุกคุกคิก ห้วยเนาะพี่น้อง ห้วยกลางนาเลย ห้วย ผ่ากลางนาสนุกเลยเนาะ ห้วย ค่อยนะครับ ค่อยนะ ค่อย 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 เร่งให้มันคาไหม ให้คา โอ้โห มันหนักเข่า มันไม่จะขึ้น ค่ำปึ๊บพี่น้องเอ้ย เผื่อแล้วเนาะ ลงไฮ่นาบ่ได้คาบ่หำ ฮะ
บ่
คาในห้วยนะกินนี่ฮะ
เออ นี่แหละ
เออ แรงมากอยากล่ม พี่เอาขึ้นทางพี่หำ เออ ตอนนี้ก็ฮอดเถียงเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เถียงเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง สาวนุกก็สิขนข้าวลงแล้วเนาะบัดนี้ โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวนุกก็สิขอจบคลิปมาไว้เพียงส่ำนี้เนาะ มักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแฮงเชียร์แฮงใจให้สาวนุกแหน่เด้อเนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์แหน่เนาะ เพื่อให้กำลังใจสาวนุก ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเนาะพี่น้อง สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสาวนุกสาวลาวพี่น้อง ไปแล้วเด้อพี่น้อง สบายดี สวัสดี